โอ้ยอีสุก
ยาฟ้าออกก่อนน้องบอกตัด
โอ้ของใหญ่ครับ
ของใหญ่แต่โอ้โหลูกยื้อไม่ได้
เดี๋ยว
เอา
มา
ลุงรักบอกว่าปลาจีน
เห็นแรกๆนี่ว่าไปกินด้วยครับ
หน้ามันเหมือน
นะครับ
หน้าคน
ใหญ่กว่าคนอีก
อันนี้ปลาเก่าแล้วนี่
นู่น
ปลาเก่า
ตัวใหญ่กว่าหนูอีก
เดี๋ยวพ่อจะเอาให้หนูถ่ายรูป รอก่อน
ตัวใหญ่กว่าต้นตาลอีกต้นตาลจะไปเยอะได้ไงมีแต่มันจะลากหนูลงน้ำ
ได้สิปลาช่อนหนูยังยื้อได้
มา นี่นะครับเป็นผลงานของ
ปลาเก่าโอ้ยปลาเก่า
นะครับ
ปลาเก่า
สองตัวครับ
ยัดเข้าปากเลยเอามือยัด
ตัวเท่านี้นะครับ ดูน้องต้นตาลยืนเทียบเลยครับ
พูดมากอยู่นั่นแหละยัดเข้าปากเลย
มันจะกัดเด็กดูนะครับ อ่ะ งาน